วันนี้พาทุกคนมารีวิวบ้านกันครับ โครงการที่เบนเลือกมาวันนี้คือ AREN X บางนาจาก Areeya ครับทุกคน สังเกตจากบ้านตัวอย่างบริเวณด้านหลังของเบนนี้นะครับ ก็มีความมินิมอลมากนะครับ clean มากและก็ขาวมากนะครับ ราวกับล้างบ้านวันละ 3 รอบเลยทีเดียว Areeya เนี่ยเขามีความชำนาญในการทำบ้านที่เป็นมินิมอลแบบนี้มากนะครับ ซึ่งคอนเซปต์โครงการนี้คือ Madly Minimal ครับทุกคน คือมินิมอลอย่างบ้าคลั่งเลย แต่ว่าก่อนจะไปดูเบนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ CondoNewb ของเราด้วยนะ ก่อนอื่นนะครับต้องขออธิบายก่อนเลยว่า AREN X บางนาเนี่ยมีทั้งหมด 25 ยูนิตนะครับแล้วก็มีบ้านให้เลือกทั้งหมด 2 type ด้วยกัน ซึ่งเก๋มากเลยครับทุกคนเพราะว่าทั้ง 2 type เนี่ยวางแปลนออกมาได้เหมือนกันเลยนะครับคือจะมี 2 ห้องนอนขนาดใหญ่มี 3 ห้องน้ำนะครับแล้วก็ 3 ที่จอดรถครับซึ่งส่วนที่จะแตกต่างกันของแต่ละแบบบ้านเนี่ยคือบริเวณคอร์ดกลางตัวบ้านนะครับที่จะแบ่งออกเป็น private pool และก็แบบ private courtyard ครับ แน่นอนว่าจุดเด่นคือบริเวณคอร์ดตรงกลางบ้านเนาะแต่ว่าเบนจะยังไม่พูดถึงตรงนั้นนะครับทุกคนเอา first impression เมื่อเราก้าวเข้ามาสู่บริเวณโถงกลางบ้านตรงนี้ก่อน บริเวณนี้คือ living ครับทุกคน first impression ของเบนคือเข้ามาปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยมันสบายตามากทีเดียว เนื่องจากว่าเขาออกแบบ layout ของบ้านเนี่ยเป็นแปลนตัว U ใช่ไหมครับแปลว่าตัวบ้านเนี่ยจะได้ช่องเปิดที่มากกว่าบ้านปกติและตัวหน้าต่างแล้วก็ประตูเนี่ยขอบบางเฉียบเลย ด้วยความที่ขอบบางแบบนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าบ้านเนี่ยโปร่งขึ้นด้วยนะครับสมมติว่าเบนนั่งดูทีวีนะครับบริเวณ living ตรงนี้เนี่ยเบนก็สามารถมองทะลุตัวคอร์ดไปเห็นบริเวณส่วนในสุดของบ้านได้เลย นั่นแปลว่าทุกคนในบ้านเนี่ยจะมีเหมือนกับ interact กันได้นะครับผ่านตัวช่องแสงเหล่านี้ด้วย อีกเรื่องนึงครับทุกคนที่ทำให้บ้านเนี่ยดูโปร่งมากคือตัวความสูงของเพดาน บ้าน AREN X เนี่ยมี floor to ceiling ที่สูงถึง 3 เมตรด้วยกัน นั่นแปลว่ามันก็ยิ่งทวีคูณความโปร่งความโล่งใช่ไหมครับ ก็ยิ่งทำให้ตัวบ้านเนี่ยโปร่งขึ้นไปอีกครับ ส่วนต่อไปเบนขออนุญาตพาทุกคนขยับเข้ามาด้านในมาดูตัว courtyard ตรงนี้กันครับทุกคน อันนี้มันมีทั้งเป็น courtyard แล้วก็เป็นตัว private pool แบบนี้นะในบ้านตัวอย่างหลังนี้ครับทุกคนจะเป็น private pool ด้วยความที่อย่างที่บอกว่าบ้านเนี่ยเขาออกแบบเป็นรูปตัว U ใช่ไหมแต่เขาไม่ได้หันท้องตัว U เนี่ยไปทางบริเวณหน้าบ้านนะ มันทำให้ตัวคอร์ดกลางบ้านตรงนี้เนี่ยมีความ private มากทีเดียว ซึ่งถ้าเกิดถามไปนะว่าควรจะเลือกบ้านที่เป็นสระว่ายน้ำหรือว่าเป็น courtyard เป็นรู้สึกว่าแล้วแต่คนชอบเลย เนื่องจากว่าเขามีความสวยที่ใกล้เคียงกันมากเลยครับ ส่วนต่อไปครับทุกคนเรามาดูด้านในสุดของบ้านกันบ้างนะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ใช้งานและในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาทำเป็นครัวปิดแบบนี้มาให้นะครับแต่ว่าในบ้าน standard เนี่ยพื้นที่ตรงนี้จะเปิดโล่งเลย ก็แปลว่าคุณสามารถ custom ได้นะครับว่าอยากได้เป็นครัวปิดแบบนี้หรือว่าเป็นครัวเปิดแต่ว่าไอเดียนี้ค่อนข้างดีเหมือนกันถือว่าเอาไปใช้กันได้ครับ อีกจุดหนึ่งครับทุกคนที่เบนมองว่าเป็นความ grand ของบ้านหลังนี้เลยคือการระเบิดโถงสูงตรงบริเวณ dining ตรงนี้ครับ คือตัว ceiling บ้านเนี่ยชั้นล่างก็สูง 3 เมตรใช่ไหมแล้วก็ชั้นบนเนี่ยก็สูง 3 เมตรเท่ากัน พอระเบิดโถงเพดานปุ๊บเป็น double volume เนี่ยก็ได้ถึง 6 เมตรเลยครับ ตรงโถง dining ตรงนี้เนี่ยก็จะมีการทำกระจกหน้าต่างนะครับทั้งบริเวณด้านล่างและก็ด้านบนเลย แล้วก็มีกิมมิคด้วยคือบริเวณห้องนอนชั้น2เนี่ยถ้าเป็นในบ้านจริงจะมีกระจกหน้าต่างขนาดใหญ่เลยครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสามารถมองลงมาที่บริเวณโถง dining ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มองไปที่สระว่ายน้ำได้ด้วยครับ ต่อไปครับทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นมาบริเวณชั้น 2 ของตัวบ้านกันบ้างนะครับชั้น2เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 ห้องนอนครับก็คือ Master Bedroom ทางฝั่งของหน้าบ้านนะครับแล้วก็ห้องนอนที่ 2 ที่อยู่ฝั่งของหลังบ้านตรงนี้นะครับในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาทำเป็นเหมือนกับ Common Area ครับทุกคนเป็นพื้นที่นั่งทำงานได้นะครับนั่งพักผ่อนได้แล้วก็มีการเจาะผนังตรงนี้นะครับทำเป็นระเบียงกระจกที่สามารถที่จะ interact กับคนด้านล่างได้แต่ว่าในบ้านจริงเนี่ยจะเป็นกระจกหน้าต่างก็คือเป็นห้องนอนนั่นแหละแล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับห้องนี้เนี่ยก็มีหน้าต่างขนาดใหญ่เหมือนกันแล้วก็ขอบบางเหมือนกับทุกที่ในบ้านเลยก็เป็นห้องนอนด้านหลังบ้านที่ค่อนข้างโปร่งมากทีเดียวครับ ต่อไปครับทุกคนพื้นที่บริเวณระหว่างห้องนอนรองกับ Master Bedroom เนี่ยจะมีพื้นที่อยู่พอสมควรตรงนี้นะก็คือเป็นชานพักบันไดนั่นแหละในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาทำให้เราดูนะครับเป็นตัวบาร์เครื่องดื่มตรงนี้นะแต่ไอเดียของการทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นหรือว่าบาร์เครื่องดื่มแบบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเหมาะครับเนื่องจากว่าบริเวณตรงข้ามกันเนี่ยเป็นพื้นที่ของระเบียงครับทุกคนระเบียงส่วนนี้ก็จะหันไปบริเวณข้างๆบ้านเนาะแล้วก็จะมองเห็นตัว courtyard หรือว่าสระว่ายน้ำของเราด้วยครับ ตัวไฮไลท์ของชั้น 2 นี้ครับทุกคนก็คือ Master Bedroom ตรงนี้เลยนะครับเนื่องจากว่าเขากินพื้นที่ครึ่งหนึ่งของ floor plan ชั้น 2 เลยด้วยนะครับห้องนอนห้องนี้เนี่ยอยู่ทางฝั่งของหน้าบ้านเนาะก็จะมีความโปร่งค่อนข้างมากครับกระจกช่องแสงต่างๆเนี่ยให้มาใหญ่จัดเต็มแล้วก็ขอบบางเหมือนกับทุกพื้นที่ในบ้านเลยด้วยนะครับรวมถึงเขายังมีตัวระเบียงด้วยครับทุกคนส่วนตัวห้องน้ำในห้องนอน Master Bedroom นี้นะครับเป็นห้องน้ำแบบ full size เลยก็คือมีทั้งตัว shower มาให้นะครับแล้วก็ตัว bathtub ด้วยก็เรียกได้ว่าเจ้าของบ้านที่อยู่ห้องนี้เนี่ยใช้ชีวิตสุขสบายในห้องนี้แน่นอนครับ และทั้งหมดนี้ครับทุกคนคือรีวิวของ AREN X บางนานะครับสังเกตได้เลยว่า Areeya เนี่ยเขาทำบ้านสไตล์มินิมอลได้ไปสุดทางจริงๆนะครับสมกับคอนเซปต์คำว่า Madly Minimal มากๆเลยด้วยนะครับเดี๋ยวจะขอทิ้งท้ายด้วยทำเลของตัวโครงการครับทุกคนทำเลของ AREN X บางนาเนี่ยก็จะอยู่ใน ทำเลยอดฮิตของบ้านเดี่ยวในโซนบางนาเลยนะครับก็คืออยู่บริเวณด้านหลังของเมกะบางนาครับทุกคนก็มีถนนเชื่อมต่อไปบริเวณทางคู่ขนานทางด่วนกาญจนาภิเษกได้นะครับใครที่อยู่บ้านโซนนี้ก็สามารถเดินทางไปเมกะบางนาได้สะดวกครับและก็มีทางด่วนนะครับที่ใช้เข้าและก็ออกเมืองเนี่ยได้หลายเส้นทางเลยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวบุรพาวิถีนะครับทางด่วนกาญจนาภิเษกหรือว่ามอเตอร์เวย์พระราม 9ด้วยนะครับก็เลือกใช้กันได้เลยครับส่วนใครที่สนใจครับทุกคนตัวโครงการก็ตอนนี้เนี่ยพร้อมไปเข้าดูแล้วนะครับส่วนคลิปนี้นะครับเป็นต้องขอลาไปก่อนคลิปหน้านะครับจะพาทุกคนไปรีวิวโครงการไหนนะครับจะเป็นบ้านนะครับเป็นทาวน์โฮมหรือเป็นคอนโดก็ฝากติดตามด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ